สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิก นะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่าน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการ รีวิวสินค้านะครับนำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่ายังมองหาเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ เอาไว้เปิดช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอ นะครับรับจัดชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ สินค้าต่างๆนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งก็แวะเข้ามาชมได้นะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับ 095-224-6497 นะครับแล้วก็ 087-421-7464 ครับสำหรับ EP นี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปเช้าประจำวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 15 เดือน ธันวาคมนะครับผมจะพามาชมในส่วนของตู้เสียงกลาง ตู้ PS นะครับตัวนี้ของค่าย N Audio นะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับ12 นิ้วนะครับแล้วก็ 15 นิ้วนะครับตัวนี้ผมขออนุญาตรีวิวในส่วนของ 12 นิ้วนะครับใบละ 1,300 บาทนะครับยังไม่รวมจัดส่งนะครับสำหรับตัว 12 นิ้วนะครับ สีระเบิดสวยๆนะครับตัวนี้พร้อมฟิลเตอร์ตะแกรง ครบนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเพจด้านหลังนะครับตัวนี้ 12 นิ้วนะครับใบละ2,000ใบละ 1,300 บาท นะครับในส่วนของ 15 นิ้วนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ใบละ 1,500 บาทนะครับยังไม่รวมจัดส่งนะครับสำหรับราคานี้นะครับท่านไหนที่ยังมองหานะครับหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับส่ง PS นะครับมีรูบล็อกเสียบด้านล่างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มีที่เสียบด้านล่างนะครับ จะเป็น ใส่ขาตั้งก็ได้นะครับในลักษณะตั้งนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของลักษณะตั้ง แนวนอนนะครับแนวนอนในลักษณะมอนิเตอร์หน้าเวทีก็ได้นะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับตามเบอร์ที่ผมได้แจ้งไว้เลยนะครับ 095-224-6497 ครับและก็ 087-421-7464 นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้ AJ นะครับ15 นิ้วนะครับ PS 15 IV นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตู้พร้อมดอกนะครับของทางบริษัท AJ นะครับ Audio Jockey นะครับผมในส่วนของ 12 นิ้ว Pro Eurotech ก็มีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตู้ PS นะครับเผื่อท่านไหนที่ยัง มองหาตู้พร้อมดอกนะครับตัวนี้เป็นเซตพร้อมดอกนะครับของบริษัทนะครับผม Pro Eurotech นะครับเป็น 12 นิ้วนะครับในส่วนของ Pro Eurotech นะครับ Audio Jockey นะครับ AJ จะเป็น 15 นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นโปรพัทก็มีนะครับโปรพัทก็ใบละ 4,450 บาทนะครับในส่วนของโปรพัท15 นิ้วนะครับท่านไหนที่สนใจเป็นตู้พร้อมดอกนะครับสำหรับตัวนี้เป็นดอกบริษัทนะครับผม ท่านไหนสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอก 12 นิ้วนะครับเซตนี้โซนนี้จะเป็นในส่วนของตู้ ตู้มือหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นของดอกมือหนึ่งนะครับดอกก็จะมีในส่วนของดอก โปรพัทนะครับเป็นโครงหล่อนะครับ body ด้านนอกจะคล้ายๆ BM 300B นะครับแล้วก็จะเป็นSA นะครับจะคล้ายๆกันนะครับแต่แบรนด์ก็จะแตกต่างกันนะครับตัวนี้ 1,500 วัตต์นะครับที่ 8 โอห์ม นะครับสำหรับตัวนี้ดอกละ 1,650 บาทนะครับสำหรับดอกโปรพัทนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ E 300S นะครับมือหนึ่งก็มีนะครับเผื่อท่านไหนยังมองหา ดอก 300S นะครับเป็นของ P Audio นะครับตัวนี้ดอกละ 2,100 บาทนะครับเป็นรุ่น 300S นะครับ300 วัตต์นะครับท่านไหนที่สนใจครับ inbox มาได้นะครับผมแล้วก็จะเป็น 15 นิ้วนะครับ15 นิ้วเป็นตัว 400 วัตต์นะครับโครงปั๊มนะครับตัวนี้ของ NPE นะครับราคาถูกๆนะครับตัวนี้เป็นรุ่น 15F07 นะครับตัวนี้เป็นโครงปั๊มนะครับดอกราคาถูกๆนะครับตัวนี้ราคาดอกละ 1,250 บาทนะครับ 1,250 บาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น 18 นิ้วอบอ้อมนะครับ18 นิ้วอบอ้อมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ PR 40 มิล 30 มิลนะครับ30 มิลก็อยู่ที่ ดอกละ 3,000 บาทนะครับ40 มิลก็อยู่ที่เป็นแม่เหล็ก 2 ชั้นนะครับสำหรับตัว 40 มิลนะครับดอกละ 3,500 บาทนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของไมลอยนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของไมลอย ไมโครเทคนะครับที่ร้านก็มีแบรนด์ไมโครเทคนะครับตอง3นะครับ 2,500 บาทนะครับตอง5ก็อยู่ที่ 3,500 บาทนะครับตอง9อยู่ที่ 4,500 บาทครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวท็อปนะครับ ตอง1นะครับตอนนี้หน้าจอจะเป็นลักษณะนี้นะครับตอง1นะครับอยู่ที่ 5,500 บาท